สวัสดีค่ะ วันนี้เพลินจะพาทุกคนมาทำปุ๋ยสูตรเร่งด่วนนะคะ ปุ๋ยที่เพลินว่านี้ก็คือฮอร์โมนนมสดนะคะ สูตรนี้นะคะไม่ต้องหมักนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตเร่งดอกเร่งผลช่วยให้ผักมีรสชาติดีนะคะ วัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดก็จะมีนะคะ เครื่องดื่มชูกำลัง นมเปรี้ยวยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ นมจืดยี่ห้อใดก็ได้นะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ขวดที่จะใส่ฮอร์โมนนะคะ แล้วก็แก้วสำหรับใช้ผสมฮอร์โมนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเพลินจะบอกอัตราส่วนในขั้นตอนการทำนะคะ ค่ะ เราก็มาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพลินจะใช้นมจืดนะคะ1แก้วนะคะ1แก้วไม่เต็มเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ1ฝานะคะค่ะ ต่อมาก็คือนมเปรี้ยวนะคะ ขออนุญาตเจาะค่ะ นมเปรี้ยวนะคะ ใช้ประมาณครึ่งขวดนะคะ เกือบเต็มแก้วเลยค่ะ ค่ะ ใช้ประมาณครึ่งขวดนะคะ ผงชูรสนะคะ ผงชูรสนะคะ1ช้อนค่ะ1ช้อนพูนๆเลยนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ตอนแรกเพิ่นกะว่าจะให้เขาไม่เต็มดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเทนมเยอะเกินไปนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะคนจนผงชูรสละลายหมดนะคะ สูตรนี้ใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะคะ ถ้าเป็นผักกินใบเนี่ยยิ่งเห็นผลเร็วนะคะ แล้วก็จะทำให้รสชาติผักดีนะคะ กรอบอร่อย รสชาติหวานด้วยนะคะ ต่อมาเราก็นำฮอร์โมนนมสดเนี่ยกรอกใส่ขวดเลยนะคะ เดี๋ยวเพลินขออนุญาตไปกรอกก่อนนะคะ ค่ะ พอเรากรอกใส่ขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เขย่าให้เข้ากันอีกทีนะคะ สูตรนี้ใช้ได้เลยค่ะ ค่ะ เวลาเราจะนำฮอร์โมนนมสดไปใช้นะคะ อัตราส่วนก็คือฮอร์โมนนมสด 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ สำหรับสวนผักของใครที่ไม่เยอะนะคะ จะใช้ในปริมาณที่น้อย แล้วก็ใช้อัตราส่วนก็คือฮอร์โมนนมสด 1-2 ซีซีนะคะ ต่อน้ำ 1 ลิตรนะคะ วันนี้เพลินจะใช้น้ำ 2 ลิตรนะคะ ต่อฮอร์โมนนมสด 4 ซีซีนะคะ ก็คือเพลินเตรียมน้ำมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ใส่ฟอกกี้ ประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็เขย่าให้เข้ากันอีกทีนะคะ ค่ะ แล้วก็นำไปฉีดพ่นได้เลยนะคะ ค่ะ ส่วนฮอร์โมนนมสดที่ทำในวันนี้นะคะ ถ้าเหลือจากการใช้ในครั้งนี้นะคะ ก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้อีกนะคะ สามารถเก็บได้เป็นปีเลยนะคะ วิธีการเก็บรักษาก็คือนำไปไว้ในที่ร่มนะคะ ห้ามให้โดนแสงแดดนะคะ ให้หมั่นคายฝาออกด้วยนะคะ เพื่อระบายแก๊สที่มีอยู่ในขวดออกด้วยนะคะ จะคายฝาประมาณ 2 วัน 3 วันต่อ 1 ครั้งก็ได้นะคะ เพลินแนะนำให้ฉีดฮอร์โมนนมสดตอนช่วงเช้านะคะ เวลาตี 5ถึง6โมงเช้านะคะ จะเห็นผลดีมากค่ะ ให้ฉีดทุก 3 วันถึง 4 วันนะคะ ฉีดแบบนี้เลยค่ะ ฮอร์โมนนมสดเนี่ยนะคะ จะช่วยเร่งการเจริญเติบโต ช่วยเร่งดอกเร่งผลด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยให้รสชาติของผักดีขึ้นนะคะ มีรสชาติหวานกรอบอร่อยนะคะ ค่ะ เพลินก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพลินก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาเพลินลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนกับทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ